ขับไอเป็นสาวบ้านนอกเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่กลางไร่กลางทงเป็นคนละบ้านนอกภาษาอยู่ตามภาษาชาวบ้านชาวดง หน้าตาก็พอบ้านบ้านเพราะว่าเฮ็ดงานอยู่กลางไร่กลางทงถ้าอายบอกว่าฮักแท้ให้อายบอกแม่มาขอให้คำอยู่โด มาแม่ละอายมาแม่ เอาวะ
อันนี้กี่บาท
ยี่สิบจ้ะ ข้าวเหนียวด้วยจ้า
บ่เผ็ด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 
หมูบ่จ้า
ไอ้ต่อข่อยอ่ะมันไปหากินข่อย แต่มันก็ ขอแต่เงินเฮา
ปลาเป็นตุ่มเป็นหนึ่งจ้า
แม่ก็เลย ร้อยนึงเราก็
ไข่ไหมหมูไหม เดี๋ยวมาต้องหุ่นบ่ หมูย่างขาหมู
มีคนกินผักบุ้งดี มัน
เอาเอาไม่ไม่ได้ฝากมาด่วนซื้อมาหรอ นี่นี่นี่ เบิ้งเบิ้งเบิ้งขัวพอดี เบิ้งขัวแล้ว มาด่วน
ปลานิ้นหนากว่าไปเบิ่ง
มาด่วนเอากบย่างให้ไหมเอาคุยไหมแม่ฟัง
อ่ะ ฮะ
ระวังระวังระวัง
ไม่ได้ตัดไปที่หน้า ไม่ได้แกงจืด อยู่บ้าน มึงจะบอกที่มูกูเลยอีแสง เอาเอา
ยี่สิบบาท
บ่นี่ ยี่สิบบาท ไปกับไปก็ไป
เอาไปเจ้าบาท
สาว
ว่าสามตัวเนาะ วางเงิน
ขายคนละยี่สิบบาท ขายที่ อุ้ยมะเขือเทศว่ะ